สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่การ UNBOXing อี พี ที่สี่ แล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิว Album Treasure EEFACT กันค่ะ และนี่ก็เป็นเวอร์ชั่น KIT นั่นเองนะคะทุกคน ในที่สุดน้องก็มาถึงแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาลุ้น keyring ข้างในกันนะคะ พร้อมกับสอนวิธีใช้แล้วก็เชื่อมต่อเจ้าตัว KIT กับโทรศัพท์ด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็ไปแกะกันเลย กรีดมาเกือบโดนสินค้าค่ะทุกคนกรีดมาเกือบโดนสินค้า นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะ แพ็กเกจก็แพ็คมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เราสั่งมาจากร้านพีนะคะ เป็นร้านบีบงนะคะทุกคน ก็เราแอบกรีดเกือบโดนไอ้นี่ด้วยแหละ เกือบโดนสินค้าก็คือดีที่มันแบบไม่ถึงอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะมาดูของแถมที่ทางร้านแถมให้มาเนาะ อันนี้เขาก็ใส่แบบกันแบบกันมันเคลื่อนอะเนาะ จริงๆก็ไม่เคลื่อนแล้วนะ จริงๆแต่เขาใส่กันมาด้วยคือดีมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น Album เวอร์คิสนั่นเอง แล้วก็ยังมีของข้างในด้วยนะคะ แล้วก็นี่เป็น keyring ของแถมทุกคน นี่เป็น keyring ของแถมนะคะ น่ารักมากเลยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะมีของข้างในอีกนะคะ มีของแถมจากร้านนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็คือไม่โดนของข้างในเนาะ คือเราเพิ่งไปได้คัตเตอร์มาใหม่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วน้องเขาจะคมมากเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็เป็นของแถมจากร้านนะคะทุกคน นี่เป็นของแถมจากร้านเหมือนเดิมเนาะ น่ารักเป็น frame card ค่ะทุกคน นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็คือของแถมจากร้านที่เขาให้มานะคะ คือน่ารักมากดี แล้วก็ของข้างในก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้โดนเจ้าตัวนี้กรีดออกไปนะคะ คือเสียวไส้มากเมื่อกี้แบบเฮ้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวพัสดุนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ ตัวพัสดุ Album เนาะ ก็จะไม่มีอะไรนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นชื่อเพลงนะคะ ตามสเต็ปเนาะ ด้านข้างก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้บุบอะไรนะคะ แล้วก็พอพลิกลงมานะคะ ก็จะมีโลโก้ Treasure อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเขียนชื่อของ Album เต็มนะคะ The Treasure Effect เนาะ โอเคมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้ใคร ตอนนี้เราไม่ได้เตรียมการ์ดเลขเวนมาอย่างเดิมนะคะ แบบว่าความหวังล้วนๆค่ะทุกคน โอเคมาเรามาแอบแกะกันเถอะ นี่พอแกะออกมานะคะ วัสดุเป็นตรงนี้นะคะ จะเป็นวัสดุแบบเหลื่อมๆนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นผิวมันเนาะ แต่ว่าพอเป็นกล่องด้านในเนี่ย กล่องตรงนี้นะคะ จะเป็นผิวด้านนะคะ ตรงที่เป็นกล่องเพลงเนาะ โอเคมาจะเข้าสู่ช่วงลุ้นการ์ดกันแล้วนะคะ ไม่ใช่สิ ลุ้น keyring ข้างในกันแล้วนะคะ ทุกคนมา หนึ่ง สอง สาม เช่นขยะ ใครอะยังไม่เห็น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 เราดึงใครอะ <laughs> ยังไม่เห็นอะโอเคเราจะเปิดออกมาก่อนนะคะก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะทุกคนแล้วก็มีคู่มือตรงนี้บอกนะคะพอเราเปิดคู่มือปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าใครมาใครจะออกมากันนะหนึ่งสองสาม ชุม จองวานวันนี้วันเกิดจองวานด้วยวันที่เราถ่ายเป็นวันเกิดจองวานแล้วเราได้จองวาน Happy Birthday นะลูก เราได้จองวานค่ะทุกคน น่ารักนี่ประมาณนี้นะคะโอเคเราได้ keyring เป็น keyring จองวานนั่นเองค่ะทุกคนโอเคค่ะเราได้ keyring เป็นจองวานนั่นเองค่ะทุกคนน่ารักดีประมาณนี้แกะออกมาให้ดูดิ อุ้ยคือแบบวัสดุดีอ่ะทุกคนวัสดุดีมากเลยจองวานแล้ววันนี้เป็นวันเกิดจองวานแล้วเราก็ได้จองวานนะคะทุกคนน่ารักต่อมานะคะเป็นตัว kit นะอันนี้ก็เป็นคู่มือในการเชื่อมต่อ kit นะคะเดี๋ยวเราจะมาเชื่อมต่อ kit Album กันนะคะแล้วก็มีการเซตลุ้นข้างในด้วยที่เราลืมไปนะคะทุกคนอ่าแกะออกมาก็จะมีอันนี้นะคะนี่เป็นการเซตเนาะ อันนี้เป็นรวมนะคะแล้วก็จะเป็นการ์ด member ทั้งหมดนะคะแล้วก็นี่เป็นภาพ member ทุกคนนะคะแล้วก็เป็นเนื้อเพลงด้วยนะคะทุกคนฮยอนซอกจีฮุน โยชิ จินกู มาชิโฮ จายอก อาซาฮิ เยดัม น้องโดยอง ฮารุโตะ จงอู แล้วก็โซจงวานั่นเองนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีแผ่นปิดด้วยนะคะเหมือนเป็นหน้าปกอันนี้เป็นปกรองนะคะปกรองข้างหลังนะอันแล้วก็นี้เป็นข้างหน้านะคะทุกคนโอเคแล้วเราจะมาลุ้นตัว kit version กันนะคะว่าเราจะได้เป็นภาพใครบ้างนะคะหนึ่งสองสามชึบ ใครกัน ใครกันน่ะโอ้ โอ้ได้เป็นจุนกูอาซาฮิแล้วก็แจยอกค่ะทุกคนนี่ได้เป็นจุนกูอาซาฮิแจยอกนะคะโอเค เป็นครั้งแรกเลยที่เราสั่ง Album kit มาดูแบบแปลกๆดีเนาะคือแบบเท่อะตัว kit กับ keyring นะคะก็ยังไงเดี๋ยวก็เอามาห้อยไว้ด้วยกันน่ารักมากดูดิใครออกแบบทุกคนยังไงก็น่ารักเขาเรียกว่าน่ารักแบบเดี๋ยวเรียกว่าน่ารักทุกคนด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะเราลืมให้ดูก็เป็นโลโก้ Treasure คือออกมาห้อยแล้วมันน่ารักมากเลยจะมีของแถมจากร้านอีกมาห้อยด้วยกันอีกน่ารักน่ารักเข้าไปใหญ่เลยทุกคนบอกเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูตัว kit version กันนะคะว่าเราจะมาเชื่อมต่อกันยังไงนะคะวิธีก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะก็คือให้เราไปสแกน คิว อาร์ code นะคะเพื่อที่จะโหลดแอปพลิเคชันมาค่ะ
เอาละค่ะทุกคนเราก็มาเข้าสู่ช่วงของการเชื่อมต่อ KIT Album นะคะ เข้ากับโทรศัพท์มือถือของเรากันเลยเนาะซึ่งเราจะอธิบายวิธีการคร่าวๆก่อนนะคะสำหรับใครที่มีโทรศัพท์ระบบ iOS นะคะ สามารถสแกน ผ่านกล้องมือถือได้เลยนะคะ ก็จะมีแอปเด้งขึ้นมาตรงด้านบนเนาะ เราก็จะสามารถกดคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือหน้าตาของชื่อแอปพลิเคชันนะคะ ที่เราจะมาใช้เชื่อมต่อในวันนี้ก็คือ KiT Player นั่นเองนะคะ นี่เราก็ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยนะคะ ก็กดเปิดเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่เปิดครั้งแรกนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้เป็นหน้าแรกเนาะ ก็จะต้องอนุญาตการเข้าถึงต่างๆให้เรียบร้อยนะคะ ก็ พอเราอนุญาตการเข้าถึงต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแอปแบบนี้ขึ้นมานะคะ สำหรับตัว Kit ของเราเนี่ยมันเป็น Air Kit แล้วใช่ไหมคะ ให้เราเลือก Air Kit ด้านบนนะคะทุกคน ก็จะเป็นระบบแบบ Button Type นะคะ อันนี้ก็คือแบบเป็นปุ่มนะคะทุกคน ก็จะพูดก่อนว่า ก็จะพูดก่อนว่าเมื่อเราคลิกเข้าไปที่ Air Kit Button Type แล้วเนี่ย เขาจะบอกให้เราคลิกที่ปุ่มของเจ้าตัว Kit Album นะคะ ซึ่งมันจะเป็นปุ่มตรงนี้ค่ะทุกคน ซึ่งมันจะเป็นปุ่มตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ปุ่มที่เราไว้สำหรับเชื่อมต่อเนาะ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งทีนะคะ นี่กดเข้าไปหนึ่งที แล้วก็เอาไปเชื่อมต่อกับตรงบริเวณที่เขาบอกนั่นเองนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นภาพเนาะ พอเราคลิกเข้าไปที่ Air Kit Button Type นะคะ ให้เราคลิกตามที่บอกนะคะ ไปหนึ่งที นะคะ นี่ก็จะขึ้นอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เราเอาไปจ่อบริเวณลำโพงนิดนึงนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือการเชื่อมต่อสำเร็จและให้เรากดโอเคเพื่อที่จะยินยอมการดาวน์โหลดค่ะ นี่ค่ะ การดาวน์โหลดเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถฟังเพลงบนนี้ได้เลย ก็สำหรับใครที่เข้ามาใช้ครั้งแรกเหมือนเราเนี่ย มันก็จะมีวิธีเล่นมากมายนะคะ ก็จะมีปุ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งทำไมลดไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่ ไม่เก็ตเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีปุ่มสำหรับปิดการใช้งานอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะคะ แล้วก็อันนี้ อ่า เราสามารถเข้าถึงกล้อง ได้นะคะ ซึ่ง <laughs> เราสามารถร้องคาราโอเกะในนี้ได้ค่ะทุกคน อันนี้เราเพิ่งรู้ เก๋มาก ก็เข้าถึงการอนุญาตทั้งหมดนะคะ โอเค ก็ปิดไปเรื่อยๆ อันนี้เขาก็จะสอนวิธีการใช้งานเนาะ ทุกคนเก๋มากเลย เราสามารถที่จะแบบ ร้องคาราโอเกะในนี้ได้ด้วย อันนี้เป็นอะไรที่เราเพิ่งเจอเหมือนกันนะคะทุกคน เราไม่เคยเจอในรีวิวอื่นเลย ก็จะมีเนื้อเพลงมาแล้วเราก็สามารถที่จะแบบอัด หน้าตาเราร้องเพลงได้อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ดีมีไมค์ให้ด้วยเห็นไหมทุกคนข้างบนเนี่ยเนาะประมาณนี้ก็คือดีมาก เก๋อ่ะ อันนี้เก๋จริง สามารถร้องแบบ ฉบับเต็มก็ได้หรือจะร้องแบบ สิบห้า วิก็ได้ ก็จะมีแบบเสียงของ Treasure ทุกคนคอรัสกันไปนะคะ โอ้ยอันนี้เก๋ เราสามารถไปร้องเพลงได้นะคะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็น เอ็น เอส นะคะ แบบเป็นโซเชียลนะคะ ก็จะมีคนแบบไปสามารถโพสต์กันได้นะคะ สำหรับคนที่มี Album นี้เนาะ ก็ไปโพสต์ชื่นชมกันได้ประมาณนั้น อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ สำหรับแอปนี้ก็มีแบบอะไรให้เล่นเยอะแยะเลยเนาะ แต่ว่าระบบการฟังเพลงเนี่ย คือถ้าเราจะเปลี่ยนเพลงนะคะ ให้เราปัดซ้ายไปหนึ่งทีค่ะ ก็จะมีเนื้อเพลง ไม่ใช่ ก็จะมี list ชื่อ list เพลงนะคะ มากมายเลยนะคะ สำหรับ สิบสอง เพลงตรงนี้นะคะ ทุกคน ก็จะมีเพลงที่แบบแปลกๆ ที่เราไม่เคยฟัง เช่นแบบ เออ เวอร์ชันร็อก หรือ I love you เวอร์ชันแบบอะไรนะ เวอร์ชันเปียโนประมาณนี้นะคะ คือมันเก๋มากทุกคน ถ้าเราอยากจะปิดแอปก็ นี่เรียบร้อย ก็จะเก็บเข้าแผ่นซีดีนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะเก็บดาวน์โหลดเอาไว้ในนี้ได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องเอาคิดมาเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งนะคะ สำหรับการเข้าแอปมาฟังเนาะ แต่ว่าถ้าใครแบบเผลอลบออกไปนะคะ ก็สามารถกลับมาเชื่อมใหม่ได้เช่นกันค่ะ ก็สำหรับการวิธีการเชื่อมต่อก็ประมาณนี้เนาะ
เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็จบไปกับการ UNBOXING Treasure First Album The First Step Treasure Effect นั่นเองนะคะทุกคนในเวอร์ชันคริสนะคะ ก็ของที่เราได้ก็เป็นน้องโซจองวานนะคะ ตัวคีริงเนาะก็คือน่ารักมากนะคะทุกคน แล้วก็แล้วก็เซตกรุ๊ปที่เราได้นะคะ ก็เป็นจุนกูอาซาฮิแล้วก็แจยอกนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นประสบการณ์เชื่อมต่อคริสครั้งแรกของเราเลยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะแบบรีวิวผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็จะไปเรียนรู้เพิ่มเติมในภายหลังนะคะทุกคน ถ้าใครแบบว่าสงสัยในการเชื่อมต่อคิดเวอร์ชันแล้วก็เราก็จะไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็เอามาตอบคำถามให้ทุกคนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย